สวัสดีครับ พี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR จัดให้คำตามขอนะครับสำหรับใครที่หารถยนต์ยอดนิยมของร้านเรามีมากี่คันไม่เคยจะพอขาย จัดมาให้พิเศษนะครับ วันนี้ได้สีขาวมาด้วยนะครับ คันนี้คือ Honda City ปี สองพันสิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบสอง รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง ไม่เคยติดแก๊ส ไมล์วิ่งมาน้อยๆ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้น และที่สำคัญยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วย รถถูก service ที่ศูนย์บริการของ Honda และศูนย์บริการอย่าง B-Quik นะครับ ทุกระยะนะครับ ดูแลเป็นอย่างดี สีขาวเดิมจากโรงงาน ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำสีนะครับ เราจัดการเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว ขัดเคลือบนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ถอดซักถอดฟอกถอดสปา เก็บช่วงล่างเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว เอาไปพร้อมใช้งานได้เลย พี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ สิ่งเดียวที่เราจะค้างคาไว้ให้กับพี่ๆก็คือฟิล์มรอบคันนะครับ เนื่องจากช่างฟิล์มยังไม่กลับมา เดี๋ยววันจันทร์เขากลับมาเราจัดการเปลี่ยนแบบคาร์บอนเซรามิกนะครับให้ใหม่รอบคันเลยไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ให้เสียชื่อ IZE USED CAR แน่นอนนะครับตอนนี้รถพร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยนะครับ พี่เอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ภายในสวยงามสะอาดสะอ้าน เราถอดซักถอดฟอกถอดสปาตามสูตรของร้าน IZE USED CAR ภายในเบาะหนังเราฟื้นฟูเบาะหนังให้ใกล้เคียงป้ายแดงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ส่วนด้านนอกสีเงาฉ่ำเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกให้แล้วทั้งคันนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ยางดอกยังหนาปีก็ไม่ลึกปี ยี่สิบ กว่า ยังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลเมตรเลยนะครับสำหรับยางชุดนี้นะครับ ช่วงล่างนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำและที่สำคัญคันนี้นะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนวิทยุตรงรุ่นนะครับหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับพร้อมกล้องถอยหลังมาให้ด้วย ระบบ Entertainment เต็มระบบดูหนังฟังเพลงดู Google Map ได้สบายๆนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผมนี่นะฮะภายในสวยงามสะอาดสะอ้านเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า กุญแจรีโมทเดิมจากโรงงานนะครับผมเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กว่ากิโลถือว่าน้อยมากๆสำหรับรถปี สองพันสิบสอง นะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ตกปีละหมื่นโลเองนะครับผมตกปีละหมื่นโลเฉลี่ยก็วันละประมาณ สามสิบ โลนะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับผมนี่นะฮะ ด้านในก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของ City อยู่แล้วนะครับผมนี่นะฮะด้านหลังเบาะไม่ฉีกไม่ขาดเลยนะครับอยู่ในสภาพที่ดีนะครับเป็นเบาะหนังแท้สีเบจเดิมจากโรงงานนะครับสวยจริงๆนะครับผมนี่นะฮะสปาให้ชุดใหญ่แล้วนะครับสะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับภายนงภายในแผงประตูต่างๆไม่มีถลอกไม่มีลอกปอกเปิกแต่อย่างใดนะครับรถรุ่นนี้ด้านหลังนะครับกว้างขวางใส่ของได้เยอะจุของได้เยอะจริงๆนะครับจุใจจริงๆนะครับผมนี่นะฮะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะแผ่นแอโรกาตรงรุ่นก็มีมาให้ด้วยนะครับผมสามารถใส่สกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบพับได้เนี่ยใส่เข้าไปได้เลยจักรยานพับได้ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะหรือเมื่อไหร่สวยงามนะครับยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีมาครบไม่เคยอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดครับผมสวยงามจริงๆนะฮะทะเบียนเดิมตั้งแต่จดทะเบียนป้ายแดงนะครับรถเป็นรถมือเดียวแท้เล่มเดิมไม่เคยสูญหายนะครับผมนี่นะฮะรถบ้านแท้ๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม วันนี้อาจจะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ที่ไม่ได้รีวิวที่เดิมนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เนื่องจากที่เดิมปรับปรุงสถานที่นะครับ วันนี้เราต้องมาอาศัยในตลาดนะครับ เพื่อรีวิวนะครับ ผมนี่นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันไปนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับ ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับ ผมนี่นะฮะสปาให้เราชุดใหญ่นะครับ แห้งๆแบบนี้เลยเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคานหน้าแก้มหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงหน้าสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบน็อตไม่แกะเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานจริง ๆ สวยงามมากๆเลยนะครับ ผมนี่นะฮะจัดมาให้พี่ๆทั้งทีต้องจัดคัดพิเศษเกรด เอ มาให้นะครับยางไม่ต้องเปลี่ยนสีไม่ต้องทำภายในไม่ต้องทำภาษีไม่ต้องต่อประกันไม่ต้องต่อนะครับฟิล์มไม่ต้องทำเองนะครับ เราจัดการทำให้หมดแล้ว เอาไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับ และรู้สึกสดชื่นมากๆนะครับ เนื่องจากอากาศข้างนอกค่อนข้างร้อนเข้ามาแอร์เย็นฉ่ำนะครับ เปิดแค่เบอร์สามน้ำยาดันไม่สุดด้วยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำปะทะตัวจริงๆนะครับ book service ต่างๆ ทุกอย่างมีมาให้ครบนะครับ ผมนี่นะฮะ book service ต่างๆนะครับ สมุด warranty ทุก ๆ อย่างนะครับ ผม นี่นะฮะ ทุกอย่างในกระเป๋าดำมีมาให้ครบครับพี่ๆเล่มเป็นเล่มเดิมจากโรงงานนะครับรถเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับ ผมนี่นะฮะ คนนี้นะครับประกอบอาทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ผมอยู่ในเมืองนะครับ ผมอยู่แถวๆสุขุมวิทนะครับ ผม นี่นะฮะ รถมือเดียวแท้เล่มเดิมนะครับ ผม นะครับเล่มเล่มไม่มีสูญหายนะครับ ผมเป็นรถมือเดียวแท้ ประกันชั้นหนึ่งยังมีนะครับ นี่นะครับ ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ นี่นะฮะ รถยังมีประกันอยู่นะครับ ผม ตัวรถมีประกันประเภทหนึ่งนะครับ ผมประวัติดีด้วยนะครับ ได้ส่วนลดเบี้ยหกเหลือแค่หกพันกว่าบาทเองนะครับ หมด สิบเก้า ตุลาหกแปดนะครับ หมด สิบเก้า ตุลาหกแปดนะครับผม รถประวัติดีปกติประกันชั้นหนึ่งก็ต้องมีหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่ด้วยอายุรถแล้วแล้วก็เขาประวัติดีมาไม่มีการเคลมแต่อย่างใดนะครับ ก็ลดเหลือแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งถูกมากนะครับ ถ้าพี่ๆซื้อไปนะครับ ประกันหมดพี่ต่อนะครับ ก็จะได้เบี้ยที่ถูกนะครับ ถูกพอๆกับประกันชั้นสองบวกสามบวกเลยนะครับ แค่ หกพัน กว่าบาท ถือว่าถูกมากๆสำหรับประกันชั้นหนึ่งนะครับ เบี้ยทุนประกันประมาณ สองแสนหนึ่ง นะครับ ที่น้องดูเร็วๆเมื่อกี้นะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับผม ขับขี่ดีนะครับ วันนี้ขับออกถนนใหญ่ให้ดูเลยนะครับผมนี่นะครับ ขับให้ดูแบบชีวิตจริงเลยนะครับ พี่ๆสามารถมาซื้อแล้วสามารถขับกลับไปต่างจังหวัดไกลๆได้เลยนะครับ กรุงเทพภูเก็ตกรุงเทพเชียงใหม่สบายๆไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะครับ หายห่วงแน่นอนเอาไปใช้งานอย่าเอาไปซ่อม ซื้อรถมือสองต้องซื้อที่คุณภาพไม่ได้ดูที่ราคาเป็นหลักนะครับ ต้องซื้อรถเอาไปใช้งานเพราะรถอยู่กับเรานานมากๆนะครับ อย่างน้อย สอง ปี สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีแล้วแต่คนนะครับผม บางคนมีเงินมาก บางคนมีเงินน้อยนะครับ อย่าซื้ออย่าเสียน้อยเสียเสียง่ายเสียมากเสียยากนะครับอะไรสักอย่างนะครับ อย่าเสียแบบนั้นนะครับ เอาเป็นว่าซื้อไป สบายเงินในกระเป๋า ซื้อไปใช้งาน อย่าซื้อไปซ่อม อย่าซื้อไปให้เป็นภาระนะครับ ยานพาหนะไม่ใช่ยานภาระนะครับ เพราะฉะนั้นราคาถูกกว่าที่อื่นมากเล็ก ๆ น้อยๆ ลองดูลองเปรียบเทียบดูถูกใจเอาไปนะครับ รถยนต์คันพิเศษเกรด A IZE USED CAR จัดให้ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สอง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเมเนอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับ เรารีวิวจากสินค้าจริงนะครับ อันเนี้ยเราขับอยู่จริง ไม่ใช่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาแล้วก็บริการดูอ่าไว้อย่างนี้ครับ ไม่ใช่ดูแบบนี้นะครับ พี่ลองดูนะครับเนี่ยบรรยากาศท้องฟ้าสดใสนะครับ มีรถวิ่งไปวิ่งมา อันนี้จากสินค้าจริง ๆ นะครับ สินค้าจริง ๆ นะครับ ตรงปกแน่นอนเพราะถ่ายจากมือถือแบบความละเอียดแบบ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ ถ่ายแบบละเอียดจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงปกแน่นอนเพราะขับให้ดูแบบนี้นะครับ ที่ไหนมีขับหรือเปล่าไม่รู้แต่เราขับให้ดูนี่นะฮะขับขี่ดีนะครับ ช่วงล่างนี่เงียบแอร์เย็นฉ่ำปล่อยมือขับได้เลยนะครับ แม้จะเป็นข้างหน้าเป็นทางโค้งเนี่ยน้องตบมือ เนี่ยเห็นไหมฮะฝากกันด้วย ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ขอบคุณครับ